สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะครับผม อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับก็วันนี้เรามากับพี่จินดานะครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผมก็วันนี้เราก็จะมายังบ้านยายปอบนะครับผม ก็เราก็ได้เอาของมาให้กับหลานน้องเขาด้วยนะครับผม
เอากับข้าวมาให้เอาข้าวมาให้กับหลานยายปอบนะรอบนั้นนะที่ผมมาก็น้องเนี่ยบ่นว่าหิวหิวของสดนะ
ใช่
แต่ผมก็ไม่ให้น้องกินของสดนะจะให้น้องเนี่ยกินข้าวดูนะว่าเขาจะกินไหม แล้วก็ผมว่า <coughs> ที่เขามาหายายเขาบ่อยๆเนี่ยเขาก็คงคิดถึงนะแล้วก็เขาอยู่กับยายเนี่ยผมว่าน่ายายน่าจะได้ทำกับข้าวให้เขากินนะ เขาก็เลยเวลายายไม่อยู่เนี่ย <coughs> เขาก็เลยแบบหิวนะทุกคน อันนี้ผมสันนิษฐานดูนะ
ครับผม
ครับผม
ครับผมก็เราก็ได้เอาข้าวมาด้วยนะครับผม ก็โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม
ฝนเพิ่งตกเลยนะ
ใช่
มาช่วงไหนตรงนะแดดจ้าเลย
ดินยัง แฉะๆแดดนี่โคตรร้อนมากเลยนะ
สงสารป่าแล้วนี่เริ่ม หญ้าขึ้นเต็มแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเรา
วันนี้ถือว่าอากาศดีนะถึงจะร้อนแต่ว่าที่นี่มันร่มเย็นมากๆเลยทุกคน
ใช่
ต้นไม้ที่ปกคลุมใบหญ้านี่ปกคลุมที่นี่หมดเลยนะ มันก็จะร่มรื่นมาก
ฝนตกนี้เริ่มเขียวขึ้นมานะ
ๆค่ะ แล้วใบมะกอกอ่อนๆโอ้โหน่าจิ้มน้ำพริกมากเลย เจอไหมต้นมะกอก
ใช่ใช่
นั่นน่ะอ่อนเต็มเลยอะ นู่นน่ะ
นี่นะ
โหยอดอ่อนๆทุกคนน่าจิ้มน้ำพริกกะปิมากเลย
ใช่ครับผม
นี่ต้นนี้ก็ได้ กินได้ทั้งผลกินได้ทั้งใบอะดอกมันก็กินได้ทุกคนถ้าดอกมันขึ้นอะ
ใช่ เดี๋ยวมันนี้มี
ตับปลีนะ สับปะรดตรงนี้ก็ สับปะรดขนาดโดนพวกใบ พวก ไฟไหม้เนี่ยก็ยัง ไม่ตายนะสับปะรดเป็นอะไรที่อึดมากนะทุกคน นี่ ยังไม่ตายง่ายๆนะ แต่ต้นกล้วยบางต้นก็อาจจะตายไปบ้างนะทุกคน ดีนะห้องน้ำไม่โดนเผาไปด้วย ห้องน้ำที่เจอแย้ตรงนี้เลยมั้งวะ เปิดรูแล้วเมื่อวานมานี่ปิดรู
ดูแย่ใช่ไหม
ดีเลย เดินดูแค่รอบๆเนี่ยถ้าเกิด แกไม่มาเลยคงกลับนะ ขี้เกียจเข้าไปข้างในนะ เขาก็รู้ว่ายายเขาคงไม่ไป งานศพยายทุกวันทุกวันหรอกมั้ง
ใช่
เดินแค่ให้เขาได้รับรู้ว่าเรามา นี่มีคนมาตั้งแคมป์ ดู มีคนมานอนแถวนี้ด้วย แล้วก็มีกองไฟนะทุกคน
นี่ กองไฟ ทำไมนี่คือเย็นนะ
ต้นไม้ มีหลายหน้ามากๆเลย
ใช่
พอมีใบเขียวทีเนี้ย รู้สึกว่ามัน แผ่แล้วก็สดชื่นร่มเย็นมากเลยนะ
สดชื่น ใช่ครับผม
นี่ก็เผา หนู ไอ้หนู
หนู
ถ้าได้ยินเสียงพี่ก็มาหาพี่นะ พี่มาดี ไอ้ตัวแสบ ยายปอบเนี้ยแสบนะน้องมอส
ใช่
มีการเยาะเย้ยพี่นะวันนั้น
ใช่
ที่เรามากับน้องเบสนะครับผม แต่เขาก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเรานะทุกคน
ใช่ครับผม
ไป ตรงนี้ก็เริ่ม แตกแขนงหมดแล้วเขียวอะ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านสักพักหนึ่ง รับลมเย็นๆสักหน่อย
โหลมพัดนี่ก็เย็นเย็นอ่ะ
<coughs> ถ้ามีที่นี่มีบ้านหลายๆหลังเป็นหมู่บ้านได้เลยนะ
ใช่
นี่ ก็อากาศก็ไม่ได้แย่มากนะทุกคน อากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆถ้าไม่มีสิ่งอันตรายเนี่ยเราสามารถมาอยู่นอนค้างคืนที่นี่ได้อย่างเต็มที่เต็มปอดเลย ที่นี่มันเงียบสงบนะทุกคน เดี๋ยวเข้ามาตั้งวันนี้กัน แดดร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะเมื่อวานเนี่ยตกไปแล้วรอบหนึ่งนะทุกคน
ใช่
ตกแบบตกหนักอยู่นะ
ใช่ครับผม
ตกหนักถือว่าดีนะเราจะได้มีน้ำใช้นะทุกคน ก็ใบไม้น่าจะเขียวขจี ช่วงนี้ผมกับน้ำมอสเนี่ยก็ไม่ได้เข้าป่าลึกเลยนะ เราไว้
ใช่
คาดแผนว่าน่าจะอาทิตย์หน้านะจะได้ไปเข้าป่าอยู่นะ วันนี้จริงๆพรานเนี่ยก็ชวนเราเข้าป่าเลยนะไปหาผลไม้ป่าแต่ผลไม้ป่าเนี่ยเขาไม่ confirm 100%นะว่าจะมีหรือเปล่านะ เมื่อเช้าเขามาเรียกผมแต่เช้าเลยแต่ว่าเขาไม่ได้บอกผมล่วงหน้านะผมก็เลยไม่ได้ไปกับเขา
ใช่
เขาชอบมาเรียกในเวลาที่กระทันหันนะทุกคน ก็เลยไม่ได้เข้าป่าลึกกับเขาเลย ไว้โอกาสหน้าน่าจะได้ไปกับ พรานป่านะครับผม เสียงนก เยอะแยะเลย
ทีนี้ก็สงบเงียบนะ
ดูลมมาตลอดเลยนะ
ใช่นี่
เย็นสดชื่นเลย ถ้ามีเปล เรา นอนผูกเปลนอนสบายอ่ะ
ใช่ เย็นนะ
ยินเสียงเดิน หนู ไอ้หนู มาเหรอ หนู เอ็งหิว
พวกพี่มาเยี่ยมหนูเหรอ
ใช่พี่มาหาเอง
แล้วได้เอาของกินมาให้หนูไหม
เอามาจ้ะนี่ เอาข้าวมาให้ด้วย
ตั้งแต่ยายหนูไม่อยู่ หนูก็ได้กินข้าวไม่ดีเลย
เองอยู่กับยายเองนานยัง
มาหลายปีแล้ว
ตั้งแต่เองไม่ได้อยู่กับยายเนี่ย เองก็ได้กินอะไรไม่ดีเลยเหรอ
ใช่ หนูรู้แล้วนะว่าใครฆ่ายายหนู หนูขอโทษด้วยนะ ที่ทำร้ายพวกพี่
เดี๋ยวน้องจะสำนึกนะทุกคน
ใช่
ไม่เป็นไรหนูเองไม่รู้ แล้ว เหมือนเขาสะอื้นนะทุกคน
เหมือนน้องก็จะร้องนะ
ใช่ แล้ว ไม่ต้องร้องหนูไม่ต้องร้องนะพี่มาดีแล้วตอนนี้เองอยู่ใครอะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเลยเหรอ แล้วบ้านเองอยู่ไกลจากที่นี่ไหมอะ
อยู่ฝั่งนู้น
แล้วเข้าไปลึกไหม
ดึกอยู่
มีหลายบ้านไหมอะหรือว่ามันเป็นแบบว่าหลายหมู่บ้านเลย มันเป็นแบบหมู่บ้านไปเลย
หมู่บ้านไปเลย
แสดงว่าเองอะอยู่ฝั่งไทย เองพูดไทยได้ชัดมากเลย
ใช่
น้องเนี่ยยอมคุยดีๆกับเรานะ รอบนี้แกไม่ได้มาทำร้ายเรานะ ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพี่มีข้าวให้กินนะขึ้นมาเร็ว ก็มีรองเท้าให้เองด้วย พี่เห็นเองมาเนี่ยไม่มีรองเท้าเลยนะ เพราะแถวนี้มันจะมีพวก ป่าหนามไผ่เยอะ เดี๋ยวพี่ขอตั้งกล้องก่อน น้องยังบอกว่าไม่อยู่เลย น้องว่า ไปเอาข้าวให้เขากิน
มาเที่ยวใช่ไหม
เท่สิ
เราหมูเบาเยอะๆนะ
น้องมาบอก เมื่อเบาเยลีอ่ะแปลว่าห้ามทำร้ายเขานะเมื่อเบาเยลีแปลว่าอย่าทำร้ายเขานะ ขวดนี่ที่น้องเบาๆเออเลย บอกไปนั่งข้างๆน้องหน่อยนะ น่าจะไม่อันตรายนะ
น้องมีไหมอ่ะ ก็ยังก็เมื่อกี้ผมถามว่าน้องไงจะกินข้าวยังนะครับผมก็น้องใส่หัวนะน้องก็ยังไม่ได้กินนะครับผม
ครับผม อังหมี่นี่แปลว่ากินข้าวทุกคน
ใช่
ภาษาบ้านเรานะอังหมี่อังหมี่อังหมี่เนี่ยคล้ายๆกันนะก็กินข้าว อังหมี่แล้วก็โอเทยโอเทยก็คือกินน้ำนะทุกคน
เอา
อ๋อ ก็มีแกง น้ำแกงแล้วก็ปลากระป๋องนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะนั่งข้างๆนี่แหละทุกคน ไปนั่งใกล้ๆน้องนี่แหละ แต่ตั้งกล้องพักนึงอ้องอ้องอ้องมือน้องอ้อง มือน้องก็แปลว่าน้องสาวนะเรียกแทนเขาว่าน้องสาวนะ
เอาให้พี่
เขากินไหมน้องมะ กินนะ เขาหิวนะ
เอาเออ
เอออ่ะ
ทำมือนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมนะก็ จะถ่ายตอนที่เขากินข้าวเสร็จนะเพราะเราถ่ายน้องเขากินไงบางทีเขากินไม่สะดวกไง ผมจะไม่ค่อยกล้ากินนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งแจมกับน้องเขาด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไว้กินข้าวเสร็จน่ะผมก็จะถ่ายให้พี่ได้ดูนะ ว่าเขานี่กินข้าวหมดหรือเปล่านะที่ผมเอามาให้นะ เป็นไงกับข้าวอร่อยไหม
ปลาอร่อยมากเลย
ปลาใช่ไหมอร่อยใช่ไหม โอ้กินได้ทุกคน บ๊ายบาย ไปเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปิดเอง
เดี๋ยวหนูไปล้างจานให้นะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่ ไปล้างที่บ้านเองตรงนี้มันไม่มีพวกสลายอ่ะ เดี๋ยวพี่เก็บเอง เองกินข้าวอร่อยใช่ไหม อิ่มไหม
ใช่ อิ่ม
พูดไทยชัดแจ๋วเลยพูดชัดกว่าผมอีกพูดถ้อยคำอ่ะคือชัดกว่าเราสองคนอีกน้องมด
ใช่ ใช่ครับผม
เองจะขับเข้าไปในหมู่บ้านยังไง
ต้องเดินไป
มันเดินไปอ่ะไกลไหมอ่ะ
ไกลอยู่
โอเคโอเค
กินเสร็จแล้วหนูขอกลับก่อนนะ
ได้ได้ได้ แค่เองกินอิ่มพี่ก็ดีใจละ
ใช่
ลงมาอย่าเหยียบลูก ผมมีรองเท้าให้น้องนะ เองเดินงี้เดี๋ยวก่อนเองเดินงี้เองไม่เจ็บตีนเหรอ
เจ็บ
รองเท้าก็ไม่มีใส่นะ พี่มีรองเท้าของน้องพี่คู่หนึ่งนะพี่เห็นว่าเองอะเดินเท้าเปล่าแล้วแถวนั้นอะหนามมันค่อนข้างที่จะเยอะนะเป็นไผ่หนามนะฝั่งนู้นเองเคยโดน แทงมั้งไหมอะ เองเจ็บขา
เคยอยู่
อ่ะเดี๋ยวพี่จะให้เองนะ อ่ะมาถือกล้องพี่ก่อน เองลองใส่ดูถูกไหม ตีนเองกับตีนน้องพี่ก็พอๆกัน ใส่ใส่ อ่ะลองใส่ดู ได้ไหมพอดีนะ โอเค เดี๋ยวเรา ค่อยมาเคลียร์ของ กลับมาเหรอ คนนี่เขาใส่เท้าได้พอดีนะ
ใช่
แต่อาจจะใหญ่ไปหน่อย กลับมาเหรอ หนู
กลับแล้ว
พี่ไปส่งครึ่งทางได้ไหม
ได้
ฮะ
ได้
ทำไมพูดเสียงแข็งจังนะมอส
ใช่
ขอส่งครึ่งทางนะ พี่ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรแล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวผมนะก็จะเดินตามน้องไปสักครึ่งทางนะ
ใช่
แต่ดูเขาเสียงมันแข็งๆนะ เดี๋ยว ผมเนี่ย จะขอปิดคลิปนี้ เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวคลิป2เจอกันใน EP 2นะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปส่งน้องเขาครึ่งทางก็อาจจะแอบย่องไปในหมู่บ้านหน่อยนะทุกคน
ใช่ครับผม
เพราะผมเองก็
ใช่
อยากเห็นหมู่บ้านเขานะเป็นยังไงแต่ว่าที่เขาบอกเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ก็คือ น่าจะอยู่ในเขตไทยอยู่นะไม่น่าจะ
ใช่
ฝั่งพม่านะแต่ว่าน่าจะติด หน่อยๆแหละแต่คงไม่ข้ามไปฝั่งนี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะเดินตามน้องไปเรื่อยๆนะครับผม